สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีกันย์ เรามาดูกันสิว่า ข่าวดีร้อนแรงอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะชาวราศีกันย์ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ข่าวดีอันร้อนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีอันร้อนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ค่ะ Three of Wands ข่าวดีร้อนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ Nine of Cups Ace of Wands นะคะ ข่าวดีมากๆเลย เชื่อมั่นว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น เตรียมรับการเปลี่ยนแปลง เตรียมรับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ความมุ่งหวังภายในจิตใจที่สูงมากๆ Ace of Wands ยืนยันคำตอบอีกครั้ง อะไรที่คุณกำลังทำ อะไรที่คุณกำลังคิด อะไรที่คุณกำลังสร้าง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันกำลังให้คุณเห็นอนาคต ทำให้คุณได้ต่อยอด แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆ Three of Wands คือพลังแห่งไฟ พลังแห่งความมุ่งมั่น พลังแห่ง การจริงจัง ไม่ได้เล่นๆนะคะ กับสิ่งที่ที่ทำ อาจจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงาน การเติบโต สิ่งต่างๆ รอบตัวที่คุณรู้สึกว่าคุณตั้งอกตั้งใจแล้วก็ใจจดใจจ่อมากๆ เพราะว่ารอคอยความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น และแน่นอนค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเล่นๆ ผลลัพธ์ของคุณก็เลยไม่ได้เล่นๆเช่นกัน คุณจะ เอ่อ คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงิน อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องราวของ เอ่อ การงานกำลังจะเติบโตมากๆเลย เป็นช่วงจังหวะดีๆที่คุณกำลังที่จะได้รับการเติบโตเรื่องของการงานธุรกิจ การลงทุน การต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ๆ และสำคัญมากๆใน intuition ของคุณ Nine of Cups ความสุขของคุณ ภายในใจของคุณ สิ่งที่คุณตามหา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆ งานใหม่ งานอดิเรกใหม่ๆ หนทางชีวิตใหม่สุขภาพ ความรักความรู้สึก การดูแลตัวเอง การเข้าใจตัวเอง การเคารพ แล้วก็ให้เกียรติตัวเองในทุกๆด้าน คืออบอวลไปด้วยพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ความสุขในตัวตนของคุณ นี่คือ intuition ของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อมากๆ พลังของคุณในสิ่งที่คุณทำนะคะ Nine of Cups หีบสมบัติอันเลอค่าล้ำค่าขนาดนี้ นั่นคือ เงินที่จะได้มาหลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าคุณนะคะ เกิดความอุดมสมบูรณ์การเติมเต็มในตัวตนของคุณ เพราะว่าคุณกำลังเกิดการ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จนะคะ ต่อยอดในเรื่องของการงานการเติบโตการขยับขยายไปอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือข่าวดีมากๆเลย อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อึดอัดก่อนหน้านี้ในช่วงนี้ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้ว นะคะ จงมีพลังให้กับตัวตนของคุณ จงหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวตนของคุณ จงหากิจกรรมใหม่ๆให้กับตัวตนของคุณ จุดไฟนะคะ ไฟแห่งความฝัน ไฟแห่งแรงบันดาลใจของคุณขึ้นมา งานนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันต่อยอดไปสิ่งสิ่งนั้นได้ สุขภาพของคุณนะคะ ที่จะต้องดูแลใส่ใจในการที่จะทำให้มันแข็งแรงขึ้น หรือว่าทำให้กระฉับกระเฉงกระปรี้กระเป๋า เรียกได้ว่าต้องมีไฟ ต้องมี passion ต้องมีแรงบันดาลใจ กระตุ้น motivate ของตัวคุณเอง เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรที่ ชั่วข้ามคืนแล้วประสบความสำเร็จ แต่คุณทำมามากแล้ว คุณเดินมาไกลมากๆแล้วสิ่งสิ่งนั้น เพราะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดผลลัพธ์กับคุณกับคุณคือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ อะไรอยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมันพยายามมันรอมาอย่างมากๆแล้ว แต่พอเมื่อถึงจุดนั้นของชีวิต กลายเป็นว่าคุณได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน เรื่องราวมันมันกำลังเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัว อยู่ๆก็ได้อยู่ๆอยู่ๆก็ได้รับคำตอบนะคะ ได้รับเอ่อเหมือนพลังในตัวตนของคุณนะคะ มันกระตุ้นความสำเร็จในตัวตนของคุณ ให้คุณผลักคุณนะคะ ให้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ผลักคุณให้เกิดการอยากลงมือทำ อยากที่จะใส่ใจ อยากที่จะรู้สึกว่าตัดสิ่งนั้นไปได้ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งนี้ได้ รู้สึกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในใน intuition ของคุณเลย ในสัญชาตญาณของคุณเลยทีเดียว ประสบความสำเร็จ นะคะ และที่สำคัญคือมันเป็นการเริ่มต้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดเกิดขึ้น เริ่มมีสัญญาณที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงานเริ่มมีสัญญาณที่ดีในการที่คุณลงทุนแล้ว คุณกำลังเติบโต แล้วอาจจะได้รับการติดต่อหรือการเจรจาหรืออะไรบางสิ่งอย่างที่มันกระจ่างนะคะ กระจ่างไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ ทำให้รู้สึกบางบางทีบางทีบางครั้งในตอนนี้เวลานี้มันทำให้ตัวตนของคุณนั้นมันรู้สึก สดชื่นแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ที่จะได้รับข่าวดีที่ร้อนแรงมากๆนะคะ อย่างไม่ทันได้ตั้งตัวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีกันย์ข่าวร้อนแรงมากๆเลยนะคะ ครั้งใหญ่ The Hangman เกิดขึ้น ข่าวดีครั้งใหญ่ของชาวราศีกันย์ค่ะ Devil ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ทำไมต้องพูดว่าใจเย็นๆ เพราะความใจร้อนไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็มันไม่ได้ทำให้เราได้เห็นคุณค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง มันทำให้สูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้เป็นประเด็นกับอะไรบางอย่างนะคะ บางสิ่งกำลังที่จะทำให้คุณได้ ถอยออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันลบๆ เดวิล ปีศาจนะคะ ปีศาจสิ่งเสพติดอะไรต่างๆนานามากมาย หรืออะไรบางอย่างมันวนเวียนกลับมาวนเวียนกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องตระหนักมาละ สมมติว่าคุณกำลังมีเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการเงินที่ดีมากๆ แต่อะไรบางสิ่งอย่างมันวนเวียนกลับมาทำให้คุณต้อง อีกแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันท้อ มันรู้สึกท้อ มันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน นั่นแหละเป็นการเปลี่ยนที่คุณจะต้องเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเพื่อกอบโกยอะไรบางอย่างที่ใหม่กว่าที่ดีกว่า ฉันจะต้องไม่เป็นเหมือนเดิม ฉันจะต้องดีกว่าเดิม ฉันต้องประสบความสำเร็จให้ไปให้ได้ไกล ฉันต้องข้ามจุดจุดนี้ไปให้ได้นะคะ The Devil สิ่งลบๆ สิ่งที่มากระทบจิตใจอะไรก็ตามแต่ The Emperor ชาวราศีกันย์ คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณใจจดใจจ่อมากๆกับสิ่งที่คุณทำ ความสำเร็จในการขยับขยายหน้าที่การงานการเติบโตข่าวดีมากๆที่คุณจะได้รับอะไรที่รู้สึกว่าไม่ได้รับคำตอบ เริ่มจะได้รับคำตอบละมีสัญญาณที่เป็นไปทางที่ดี หน้าที่การงานตำแหน่งจะได้มาก็ได้จากที่คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาจริงๆกับความสำเร็จของตัวเอง เวลาที่จะได้ตำแหน่งที่ก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากๆเหลือเกิน รู้สึกมันเร็วเนาะแต่เวลาที่เรารู้สึกพยายามแล้วพยายามอีกรู้สึกมันท้อมากๆ มันกลับไม่ได้นะคะแต่เมื่อถึงจุดนั้นนี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณกำลังกำลังที่จะได้รับหน้าที่การงานได้มาจากความภาคภูมิใจความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู หรือว่าได้คำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าได้ตำแหน่งหน้าที่การงานมาจากความสามารถของคุณเอง ด้วยบางอย่างมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับตำแหน่งนั้น ได้รับสิ่งใหม่ๆแล้ว ได้รับ เชิดหน้าชูตาแล้วนะคะ กับงานที่ทำกับธุรกิจที่ทำนั่นเองนะคะ แต่เรียกได้ว่าก็จะต้องลงมืออย่างหนักมากๆเลย เพราะว่า Six of Wands เกิดขึ้นกับ The Emperor เกิดขึ้น ไม่ได้มาเพียงความพยายามครั้งเดียวค่ะบอกเลยนะคะ ได้มาจากสิ่งที่คุณท้อแล้วท้ออีกจริงๆนะคะ ล้มแล้วล้มอีกนะคะ ไม่ว่าความฝันตอนนี้คุณจะคืออะไร Three of Wands คุณกำลังเปลี่ยนฐานะของตัวคุณเอง คุณกำลังฟื้นฟูอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ฟื้นฟูเรื่องของการเงิน ฟื้นฟูเรื่องของการงาน ฟื้นฟูเรื่องของสุขภาพตัดอะไรที่มันเป็นสิ่งลบๆ รบกวนออกไปดูแลสุขภาพของเราให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับ หรือว่าการออกกำลังกายนะคะ ยิ่งอายุเพิ่มมากขึ้น ยิ่งสิ่งแวดล้อมมัน มีแต่อะไรที่ นะคะ ฝุ่นเฟิ่นเดี๋ยวฝุ่นก็จะมาแล้วถูกไหมคะ เข้าหน้าหนาว เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่คุณตระหนักเรื่องสุขภาพเช่นกันนะคะ ข่าวดีมากเลยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมุ่งหวังกำลังที่จะประสบความสำเร็จค่ะ Ace of Cups สวยงามมากๆเลย และ มันสื่อถึง Page of Swords Two of Pentacles คุณรู้ไหมว่าคุณช่างสง่างามและงดงามมากๆ เพราะสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับต่อไปนี้คือชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ เชื่อใน intuition ของคุณนะคะ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ สิ่งที่คุณรอคอยคือความสุขสบายใจสบายกายนะคะ หน้าที่การงานเงินทองสุขภาพที่แข็งแรง และถึงวันนี้คุณจะต้องลงมือทำได้แล้ว คุณต้องคิดวางแผน แล้วก็วางแผน หนึ่ง สอง สาม สี่ สำรองในชีวิต มันมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตแน่นอน และนี่คือสัญญาณของ intuition ของคุณว่าคุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่ ได้ปรับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆ โยกย้ายสิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ และหัวใจความรักของคุณ คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณ และเหมือนกับว่าบางท่านที่คุยกันมานานแล้ว ถึงเวลาที่สุกงอมในความสัมพันธ์ ที่จะวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ Wait ค่ะ trust ชาวราศีกันย์เชื่อว่าคุณจะสำเร็จแน่นอน แล้วก็รอค่ะ wait รอ รอหน่อยนะ รอจังหวะชีวิตหน่อย ชาวราศีกันย์คุณไม่ได้ประประสบความสำเร็จพร้อมกันทุกคนนะคะ time frame timing แต่ละช่วงอายุวัยไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน confirm ได้เลย เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่คุณจะเจอคือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่รอคุณอยู่ คุณอย่ายอมแพ้ คุณมีพลัง คุณไม่ได้เล่นๆกับในชีวิตของคุณ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เล่นเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้รับข่าวดีข่าวใหญ่ปังๆนะคะ จากนี้และตลอดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ